เซตนี้พี่จ๊อบโดนแขวนไปรอบหนึ่งแล้วโดนด้วยเหรอ อย่า trigger กันง่ายชิบหายไอ้สัตว์คนเล่นก็มีอยู่แค่นี้ พูดนิดพูดอะไรไม่ได้ trigger ไปหมดทิกอาเดี๋ยวเดี๋ยวขยายเดี๋ยวผมให้คนที่มี <laughs> เดี๋ยวผมให้คนที่มีสาระที่สุดขยายความของว่า trigger นะครับ trigger แปลว่าอะไรครับปื้มครับ ไหนพูดยังเนี่ย
กูก็พูดได้เบา กูต้องมาอธิบาย
trigger คืออะไรครับขอสาระเน้นๆเลย
ควาย
trigger
trigger นะครับก็คือการที่เรารู้สึกว่าแบบ ถูกกระทบกระทั่งได้ง่ายแล้วเรารู้สึก อุ๊ยอะอุ๊ยไออุ๊ยไอ
เฮ้ยทำไมมาสาระวะสัตว์เลย
แต่ไม่ได้กระแดะ
ผิดหวังว่ะไม่ได้กระแดมันก็ประมาณนั้นแหละ ถ้าถ้าแปลแปลตรง
ไม่หมายถึงผมเนี่ย
อ๋อ ถ้าแปลตรงตัว trigger แปลว่ากระตุ้นเหมือนแบบอะไรก็ตามที่พูดออกไปแล้วคุณรู้สึกเจ็บ รู้สึกว่ามันโดนเรา หรือแบบบูลลี่อย่างเงี้ยมันก็ใช้คำว่า trigger ก็ได้เหมือนกันไอ้ปื้มกูขำร้องนานเลยสัส
เมื่อกี้ search Google ว่า trigger แปลว่าอะไร พิมพ์ไปว่า finger แม่งแปลว่านิ้ว
仲間にせんにじゅうご。
ก็เลยบอกนิ้วกลาง ทำไมไม่ได้เอบีด episode อยากจะเดาะบอลเข้าจริงๆเลย
อ้าวแต่นี้ได้ใช้ทุกคนนะ
เดาะบอลก็ได้ใช้ทุกคน
ทิกเกอร์เป็นเสือครับ อันนั้น เออก็ใช่ <laughs> ว่าแต่ทิกเกอร์เป็นเสือมันมุกมุกเด็กเก้าศูนย์นะ
คืออะไรอ่ะ
วินนี่เดอะพูไง
แต่เดี๋ยวผมผมนึกแต่นี่พิงแพนเตอร์
<laughs> ก็เก้าศูนย์เหมือนกันน่ะอันนั้นน่ะอุ้ยปื้มเดอะคูพร้อมยังอุ้ยเซิร์ฟเวอร์สองดาวพร้อมยัง
เดี๋ยวส่งให้แล้วทำไมเราไม่เล่นเดี๋ยววัน
ไม่เอาขอขอขอขึ้น rank หนึ่งอันนี้ M M อะไรอยู่เนี่ย M สี่ขึ้น M สามไปดับนับเลย
อ่าเดี๋ยวขอขึ้นแพทหนึ่งด้วยอ่ะ
โอเคเขาบอกพิมเพนเตอร์แปดศูนย์ครับปื้ม
รู้สึกว่ามันเก่ากว่านั้นด้วยนะ
อ่าน wave มาแล้วไม่เข้าใจเอ้ามันไม่ใช่ที่ผมอธิบายวันนั้นเหรอที่เราสรุปกันวันนั้นนะ wave ที่แบบตัวละครมาแล้วก็ให้ role ลึกไปเลยอะไรนะ ไม่ใช่หรือหรือมันไม่ใช่ปะอ้าวไอ้เน็ก wave ปะไม่เน็กฟอร์มอะไร
My name is Brian. I'm twenty-four years old. I'm from Korea.
ต้องต้องต้อง
I'm from Cambodia
<laughs> ต้องถือน้ำถือน้ำเกาหลีมาคุยด้วยนะ
เดี๋ยวเขาโคตรบ่อยอ่ะ จริง
น้ำฉลากเกาหลีอะ
เราก็ต้องมีจังหวะจังหวะจังหวะลุกก่อน
สถานเกาหลี
<laughs> ไอ้เตรียมมีอยู่ขวดเดียวไอ้สัส กินไม่หมดทักดี
ถือมาตลอดอ่ะเปิดแล้ว น่าจะกรอกเรื่อย
<laughs> นี่มันโคตรฮาเลยสัสมันโคตรกิมมิกอะผมบอกเลย เฮ้ยมอไฟแบบแพนโดล่าเบนไอ้นี่ดิวะไอ้เน็กสอนพี่มาคนดูเอาแล้วถ้าพี่ได้คาริต้าสองดาวอะพี่ต้องเอาคาริต้าไปหมุนเหรอเน็ก
ๆเอาไปหมุนเลย มันเร็วกว่า
Another fight, another.
เอ้ยเอาเอาแซกไปหมุนด้วยอะ
นั่นแหละที่ติดโลก
<laughs> เน็กสอนมา max speed แต่ผม
ผมไปเจอพี่กีนเล่นทางใหม่มามันไปเล่นจันหน้าแบกให้เดอะฟู
อ๋อ ถ้าไซล่าใส่โมเรโลต้นไม้ไซล่าจะเผาด้วยไหมเผาเผาเผา trigger ที่เป็นรูปแล้วมีกาวด้านหนึ่งหรือเปล่าครับอันนั้นสติกเกอร์แม่งชงเองตอบเองด้วย
ที่เป็นแฟลชในเอา
ฟลิก ก็ figure อ่ะ figure ปะ
ใช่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 ที่เป็นหุ่นที่เอาไปซื้อพวกโมเดลอะ
โจโจ้
แต่ละคือที่อะไรจะไม่รู้เลย
<laughs> นี่ได้มอไฟมาเป็นไงเน็กเล่นเก่งปะ
สามดาวยัง
ยังครับ
ยังไม่สามคือไม่เก่งนะ
ไอ้เพิ่งมาดูบอร์ดผมวะ
ไอ้เช่นมาไม้หยิบอันนี้โลกแตกจัด
<laughs> โลกแตกอะไรกูเคยหยิบหลายรอบแล้ว แต่ว่าไม่เคย
ทุกคน
ไม่เคยเล่นหนึ่งบาทโล
นำมาโลกจิตไปแล้วทุกคน
สามดาวด่านสองเน็กสดมาจริง
ไม่ได้กดยอมไป
ถ้าผลไม้ใส่ใครมอไฟซิกเหมือนเดิมยกเว้นมีทีเอฟค่อยเป็นมอไฟ
ใส่มอไฟตัวแรก
ที เอฟ
ใช่ เฮ้ยผมให้มอไฟกับซิลเวอร์
แล้วค่อยซิลเวอร์ย้ายไป ที เอฟเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าขึ้นแปดขึ้นเก้าไปโลโลต่อถ้าพี่มอไฟสามดาวไว้ให้ผลไม้มอไฟไปก่อน
เออต้องหาเทมมอไฟก่อน
เฮ้ยหม้อชาบูมาแล้วเหรอ หม้อชาบูมาแล้วอ่ะพี่แรกยัง
อ๋อเออว่ะกี่กี่กี่เท่าไหร่
สามสามมิติ
ไม่รู้มีแต้มหรือเปล่า
เชียผมอยู่สอง จบละ
แล้วตัวสองดาวมันจะหมุนมาเป็นไอ้พวกนี้ได้ยังไง
ปูหนึ่งมีตั้งเยอะ
ที่นี่มันขายฝันผมว่ะเริ่มฉุนแล้วตอนนี้ก็ ใครวะ การเลนกับเคล รวมเป็นมอลไฟง่ายนิดเดียว ที่เหลือเป็นยังไงครับ
ง่ายเสมอมา
ปิ้งเงียบกำลังเมมปิ้งมันเสียงปกปกปกอะไรมันไม่รู้มันบ่น ถ้าตัวละคร The Crew มาไวเราจะเรียกว่าครู ไวได้ไหมครับไม่ได้ครับเพราะเดี๋ยวพูดติดกันมัน
มันคูโคตรไว
พูดติดกันมันอาจจะเพี้ยนทางภาษาได้ครับ
ก็ครูมาไวไงแล้วก็ครูมาไว
<laughs> ไอเน็กมันหมุนสลับไปเรื่อยที่นี่แม่งขายฝันกูไอสัตว์
ไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยได้จากจากจากดูล่าอะไรหรอกผมก็โรยเองอะ
<laughs> ก็คือเราควรเอาหนึ่งบาทสามดาวสักตัวก่อนแล้วค่อยไปหมุนสองบาทใช่ไหม
อ่าไอ้หมุนอะผมเก็บไว้หมุนสี่บาทห้าบาทเลย
อ้าว <laughs> ไอเน็กเบ็ดผมอีกแล้ว
เออผมพูดจริงนะดิเพราะว่าเปอร์เซ็นต์หนึ่งบาทสองบาทกับสามบาทมันอยู่ตลอดไงเปอร์เซ็นต์ของโดคูมันไม่เปลี่ยนถ้าสามดาวแล้วอะ
ก็หมุนสามบาทไปเลยอย่างงี้ป่ะไม่มันต้องสามดาวก่อนตัวหนึ่งไงที่เน็กสอนนะ
ก็หมุนซิกไปเลยก็ได้ ใช่ใช่ก็ต้องตัวหนึ่งก่อนแล้วก็ที่เหลือก็ไปหมุนสามแบบหมุนสามบาทก็ได้
เออค่อยหมุนเอาสามบาทไปหมุนเลยเดี๋ยวนี้ยังมีคนเล่นหรือไม่เดี๋ยวครูทำไมยังไม่มีผมไปนั่งดู Challenger เอ็น เอ ยังเล่นกันอยู่เลยเดี๋ยวครูสุดยอดคอมอย่าลืมเดอะอาจารย์ด้วยครับเดอะอาจารย์คืออะไรวะ
ก็มีครูต้องมีอาจารย์ไง
มาไฟอะไรดีสุด
กากอย
ไม่ใช่ผลไม้สัตว์
อ๋อ
ไฟ
stand alone
ไฟนอลฟอร์มอะเฉย
อ๋อเฉยๆครับผมชอบ stand alone มากกว่ายืนต้องใส่กากอยยืนคนเดียวอ่ะ
ๆนี่ผมคุยกับ
ยืนนานจัด
เซียนเดอะคูอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ย
เชียร์ผมเล่นจนจนคนในคนในเกมแม่งพิมพ์ด่าแล้วอ่ะ
<laughs>
กดเจอกันสามเกมติดแม่งพิมพ์แต่เล่นแต่เดี๋ยวคูเหรอ
<laughs> พี่เมย์ใช่ครับ
ผมขี้เกียจไปนั่งคิดพร้อมอ่ะผมก็เลยเดี๋ยวคูไปเลยอะ
ใช่ครับเมย์เดอะคูครับ
เซิร์ฟตีลงแล้ว
ผมจดรับไปเล่นด้วย
มีคนจะแย่งเล่นอยู่นะเนี่ยระวังนะ
เดอะคูนะนะ
เออดิไอชื่อทอมแอนเจอรี่อะไรเนี่ย
ไหนวะเออวะมันชื่อทอม อ่านยากจังทอมเลเจอร์
ลีเดียโต
ทอมเลเจอร์ผมไม่เอาตัวใหญ่ไปหมุนแล้วปะเอาตัวเล็กไปหมุนทั้งหมดเลยมาไฟขาดแค่สองหน้ามาไฟสามปุ๊บผมสบายละขึ้นเวลเดี๋ยวคูโนหนึ่งในช่องครับเพราะว่าเล่นอยู่คนเดียว
นายคิดเหมือนกันไหมว่านามามิวอออยู่
จริง
คืออะไร
เพราะกูติ๊กหลายรอบมาก
ติ๊กอะไร
ผมดูอยู่ ไอ้ไอ้ไอ้ปิ้งติ๊กพี่อ่ะแต่พี่ปิด
เปิดแล้วไหนติ๊กใหม่ดิ
<laughs>
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นติ๊กกูจริงเหรอเปิดแล้วเอาใหม่ดิ อ่าเห็นละอย่าติ๊กไอ้สัตว์เอายังเหรอโอ้โห อย่าดังซะด้วยไม่มีกากอยสติลฟาสฮาร์ดได้ไหม
ถูกปะก็ได้ของแท้งอ่ะแต่แนะนำคือกากอยต้องมาต้องมาชิ้นแรกอ่ะ
มันไม่มี
ก็ใส่ใส่ไปก่อนสติลฟาสก็ได้อะไรที่เป็นของแท้งอ่ะ
ก็หมัดหมัดไปจบจบ
มันหมัดได้ไหม
ใส่ให้ใครมันมา
<laughs>
ใส่หน้าเอ้ยไอ้นามะ
มาแล้วมึงติ๊กกูทำไม
ดูมาผมดูมา
อุ๊ย <laughs>
เสร็จเลย อุ้ย
ไอเนี้ยมันด่านสามสองแล้ว
ยังไม่สามเลยเหรอมอไฟพี่อ่ะ
ให้แค่เริ่มฉุนแล้วเนี่ย Ultimate Power
For tranquility.
Silver หก Silver หก
ต้องหามอไฟก่อนอ่ะ
อ่ะแล้วก็เหลือไอ้นี่ป่ะนะ อืม wave ไหมแบบนี้ <laughs> wave อะไรไม่ได้ roll ออกเมื่อกี้ roll ไปทีเดียวใช่ป่ะเมื่อกี้ roll ทีเดียวเจอ silver ตัวเดียวนะ wave เลยเหรอ
ใส่เว็บละ
<laughs> เนี่ยคนนี้หยิบมาแต่เขาหยิบไฟลายมาอุ้ยมันเอามอไฟระเบิด atomic beam โอ้ย อันนี้ wave ปะไม่ใช่อันนี้ไม่ wave ว่ะ หุงข้าวเลยไอ้
ไม่หิวอะดิ
ไอ้เพิ่มหุงข้าวเลยอย่างงี้
ได้เลย
มุกนี้เล่นได้เรื่อยๆครับเวลา roll ไป hit wave ไหม <laughs> สรุปเราจะเรียกว่า wave ไหมคือการ roll ลึกแทนการ roll ลึกเนี่ยเลขเลขอะไรเล่นชนพี่นะเพิ่ม เลขแปดเอ้ยเลขหก
ทอมแอนเจอรี่
ไม่ wave เดี๋ยวอาหารไม่ร้อนครับอุ่นผมผมไม่ค่อย wave ผมจะอุ่นใส่ซึ้งเอา
อะไรคือซื้อกัน
โอ้โห ไม่รู้จักซึ้งอีกเหรอ
โอ้เชียเอ้ย
สัตว์
มีแต่ซิงค์ล้างจานอ่ะ
เคยกินก๋วยเคยกินก๋วยเตี๋ยวปะ
ไม่ใช่
อ๋อข้าวเหนียวอ้าวไม่ใช่ข้าว
ซาลาเปา
อ๋ออ๋ออ๋อข้าวอุ่นซาลาเปารู้อยู่
เหนียวหรอ
เออเขาเรียกซึ้ง
ก็คือเวลาดูหนังดราม่า
เอาลึกซึ้งเหรอ
อันนั้น
อะไรเงี้ย
อันนั้นเศร้า
นั้นเออ
ไอ้ที่ตัวพองๆอ่ะอันนั้นป้าปักเป้า
มันไปปลาปักเป้าไงวะมันจะเศร้าๆหน่อย
อย่าถามเยอะดิ
อะไรนะ
อย่าถามเยอะดิส
ลุยปื้มมันด่าผม <laughs> ได้กากอยแล้ว เดี๋ยวครูที่ดีต้องมีของแท้งครับเอา damage จากเอ่อยานบินปิ้วปิ้วปิ้วเล่นมุกไปคนละทางพี่จะได้โลสดแล้วนะครับ <laughs> เอาไฟขาดสองอะซิลเวอร์ขาดสองอะถ้าผมไปขึ้นมันต้องขึ้นเจ็ดหรือขึ้นแปดไปโลเนี่ยอยู่ที่ว่าเราไหวเท่าไหนเหรอ
ขึ้นแปดครับ เออใช่ใช่อยู่ที่ว่าไหวอะไรผมขึ้นแปดตลอดเพราะผมไหว
อันนี้เมา เมาไอ้นี่ละ
คีล่าสัตว์
สามดาวแล้วปะ
ว่าแล้ว
คีล่าสัตว์ คาเช
คาเชคานคาเชคาน
คา
ลบทั้งมันออกมาให้หมด ทำไมมัน
มันเข่าครัวมันเข่าครัว
อะไรนะมันเข่าครัวคืออะไรวะ
มันเข้าครัวเดี๋ยวก็มันเข้าครัว
มันเป็นเชฟเหรอ
อ๋อ ผมเข้าห้องน้ำแล้วเศร้าเหมือนครับเจอส้วมซึมโอเค
ครับสืบเลยครับ
เพลงลูกเสือมาไง สลกหนังมันออกมาให้หมดนี่ <laughs> มันฆ่าวัว้พี่
โอ ย
เมื่อกี้ปื้มร้องอะไรนะวัว
มันเข่าครัว
<laughs>
มันเข่าครัว
เข่าครัวคืออะไรวะเข่าคู่เนี่ย
เข้าเข้าครัวไงแต่มันเนอะเนอะ
ผมหมุนสามบาทอีกอะ เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นเหมือนที่เน็กบอกอะขึ้นเวลยังไงตัวหนึ่งบาทมันก็ไม่ลดลงอยู่แล้วเข้าครัวไปหุงข้าวครับทะลักแล้วมาโทรมาหาโมเฮ้ยมันไม่มีบอลมึงจะมาเนาะ มึงจะมาดอกบอลบอดกูไงนะ
อิฮิฮิฮิ
ไอ้เปิ้มเขาถามว่าเข้าครัวไปทำอะไร
ไปตักข้าว
<laughs> ตักข้าวมากินเอ้ยคนดูสตอมเบนเดอร์เราใส่โมเรโลอะแล้วมันติดเผาไหมเนี่ยไม่ติดนี่หว่า
ตักข้าวมานึ่ง
ไม่ถึงพายุมันมันไปใส่ตัวข้างหลังมันไม่เห็นติดเผาเลยไอ้เน็กเลือดสามเก้าเลยควาย
ชิว
ฮะชิวจริงเหรอ
ชิวไม่
อะไรมาชิว
กูว่ามันไม่ใช่นะรีโลมาเยอะไม่ใช่นะ
เออ
นามาต้องทุ่มสุดตัวแล้วตอนเนี้ยทุ่มสุดตัวให้ซิลเวอร์สองดาว
เว็บปะ เว็บปะซิลเวอร์สองดาวตั้งนานแล้วไอ้สัตว์
เวฟมอนเนี่ยแหละสองสามดาวสองตัวพูดผิดหมายถึงว่า Comps The เนี่ย ให้สอนปะ
blue buff แสงดีไหมหรือหาอย่างอื่นใส่คุ้มกว่าของ mage ไม่รู้เหมือนกันมันดีเหรอ
บูบับแสงหรอผมว่าจูเกาแสงด้วยถ้าเลือกได้นะหมายถึงว่าถ้าเลือก
แล้วใครเข้าครัว
ซาลาเปาอะ
ทำไมต้องซาลาเปาเข้าครัวนะ
ของแท้งหน่อยจ้า ได้ ผมต้องโลเจ็ดก่อนวะ อย่าลงโทรศัพท์แม่งว่าจะลงอะไร เอ่อไม่มีกุนซูซิก สามบาทสองดาวหมุนมาเป็น six silver ผมขาดหนึ่งใช่ไหมตอนนี้ผมมียานบินยังยานบินมันมาเมื่อไหร่เนี่ย
สี่ไอ้สามครับสาม
สามตัว
อ๋อสาม Call to Chaos
เชี่ยโกลเด้น
เล่นรีโลใครเขาหยิบ
เอก
Call to Chaos กันวิโอ้โหของดีนะเนี่ย
หยิบหมด
เด่นเอกฮะ
เฮ้ยลืมซื้อ
ต้องการช่อง
เจ โฟร์
I love a challenge.
ไม่เห็นได้เลย เฮ้ยซื้อบัมหมุนหาเทียบไปก่อน <laughs> ง่ายๆป่ะเน็กว่าไง
ง่ายๆพี่ง่าย
เอ้ยโอ้โหวอลลีแบร์ใครมันตีไกลจังวะ
ของแสง เอ โอ เอ็น ผมชอบมากตอนนี้ปรับมา เอ โอ เอ็น คืออะไรอ่ะ เอ
ๆเอทออฟไนท์อ๋ออันนั้นเอทอันนั้นอีนี่หว่า Another of Night เหรอ
เชื่อกูได้ <laughs> คำศัพท์ใหม่ทุกวันนะครับ
ออนหรือเปล่าของ เอ โอ เอ็นออนไงออน
ไม่ว่าจะเป็นเวฟไม่ว่าจะเป็นเอ่อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคำศัพท์ใหม่นอกจากเวฟละ
ปู่
ไม่ว่าจะเป็นปู่นะครับไม่ว่าจะเป็น item on นะครับ อุ๊ยเน็กได้เทียบจริงด้วย
ของดีพี่ แล้วก็เอาของซิลเวอร์ให้เทียบไปเลย ต่อให้มันหนึ่งดาวก็ตาม
แล้วทำยังไงมันขึ้นเวลไม่ได้อะต้อง roll สามเวลนี้อะดิแต่ว่าไม่มีตังค์ว่ะ ผมขาดแค่ light เนาะ silver มึงสามดิ
I love a challenge.
ไม่เจอเลยสัตว์
อุ้ยนามะ
ไม่ได้สามดาวเลยปื้ม
ผมก็ไม่มีอะไรสามดาวอยู่ไม่ยังไม่สามเลยแป๊บนึงรอก่อนเนี่ยทีเอฟเอาเปล่าเอาเปล่าเนี่ยที
อ่ะตัวอะไรนะ
เอาเอาส่งมา
เอฟเอาเปล่า ส่งมาละ
เออว่าจะเป็นกูซูดนะครับ Age of Night ตัวย่อ E O N ครับ Age มันเป็น E อ่ะ H แม่ง A O N
นี่มันอายุของอัศวินหรือเปล่า
Attack on Titan ครับ
ซึมซิบเบพีชูซิบเบเกอตะลิวตะลิวตะลิวของกูกระทะกระทะของกูของกูโอ้
แอทแทกออน NaKaMa เนี่ย
หยิบได้ไหมวะ
โอ้ขอได้ปะหยิบไปหยิบไปหยิบไป
ไม่เอาไม่ใช้อะ
กูอยากใช้ธนู
ถ้าถ้าเป็นกระหลิวว่าใช้เอาไปทำสเตอร์ดิจิต
ทำอะไรนะ
จะแจจิจิต
ดีมาก
อันเนี้ยซิกซิกซิก สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าเนี่ยซิกสามตัวตรงเนี้ยกลายเป็นเก้าพอดีปื้ม
ว่าไงครับเรื่องไหม
เห็นกูเงียบๆไปละ ผมต้องสามดาวอีกตัวหนึ่งนะมันไม่ใกล้เลยว่ะไอ้เน็กมันเล่นไม่ได้
ฮิตแค่ไม่ฮิต
ใช้คำว่าแค่กูได้เลยเหรอกูไม่เคยกูไม่ใช่แค่กูไม่เคย
ใช่
อันเนี้ยมาเจอไอ้คนชนเราอะคนนี้สามดาวตัวเดียวหนักกว่าผมอีกเลือดเนี่ยเลือดยี่ห้าเดี๋ยวครูเลือดยี่ห้ากับเลือดยี่หกอะ
เดี๋ยวครูสู้กันเอง
มอไฟเขาใส่อะไรวะเอ่อเซลฟิช เฮ้ยมันมีแท็กสองอันวะ ไอเดอะครูอะแท็กคนละแบบด้วย
จากไฟไลน์ครับนะปะ
ใช่ไฟไลน์กับอันที่สามมัน แต่มันสู้พี่ไม่ได้ไงสู้พี่ไม่ได้
ออริส
ซิกหมดยังซิกจะหมดได้ยังไงอ่ะมันสามดาวได้สองคนนะต่อให้คนอื่นซื้อนี่โอ้โห เวฟเวฟเลย อันนี้เวฟเลยคนดูเวฟไอสัตว์เวฟเดี๋ยวนี้ เวฟยังไม่เรียกเสกเรียกอะไร มันรวมล่างไม่ต้องทำอะไรเลยฮะผมได้ยานบินละ ยานบินปิ้วปิ้วปิ้วละ
ตอนนี้ก็แค่หมุนหาทีเอฟสามดาวป่ะ
ไหนเช่น <laughs> ไม่เราต้องการสามดาวสามตัวคนดูเพื่อมียานบิน สี่ตัวมันแรงขึ้นเฉยไม่ใช่เหรออ่าใช่สี่ตัวคือแรงขึ้นอย่างน้อยเราควรสามตัวเว้ย
ใช่ตัวมาแรง
เมื่อกี้คือถ้าไม่มีสามตัวอย่าเล่นเดอะคู มันไม่มียานบินมาช่วยยิงมาแล้วครับ ที่เหลือก็เอาสองบาทไปหมุนหาเชนแต่เพิ่งมาเกมหาเกมที่สองครับ เนี่ยไหลมาไหลขึ้นเวลแปดเอ้ยแล้วผมเอาไหลไปหมุนทำไม พี่ก็เอาห้าบาททุกตัวมาหมุนนะอันนี้ว่าไง
ก็เทปสามดาวไว้เจ็ดเลย
อ๋อไอ้ปื้มป๊อปปี้ไปสองแล้วเนี่ยปื้มสตาร์การเดียนแปดเขา nerf mana มาแล้วให้เหลือหมื่นแปดพี่โดนมาแล้วสตาร์การเดียนลุงพี่โดนมาแล้วคุณซูเทปผมครับ เหลืออะไรให้เทียบวะเนี่ยควิกซิลเหรอ มีตีทิ้งอันหนึ่งเอาจริงก็ควิกซิลก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นปะควิกซิลเหลืออดัปทีฟซิลอะไร มาแล้วยานบินปิ้วปิ้วปิ้ว เป็นนารีโลอีกแล้วไอ้เน็ก
เจอทุกวันอ่ะ
<laughs> จริง บัฟมามึงเดินเจอทุกวันเลยแต่เราไหวชิวมันยิงข้างหลังตายแต่ข้างหน้าเราไม่ตาย
มองไฟแม่งโคตรอื่นผมบอกให้เลย
จริง
ตัวอะไรก็ไม่รู้
มอไฟไงไม่รู้จัก
เออของดีอ่ะ
ไอ้ไอ้ทอมแอนเจอรี่ตายไปแล้ว โอ้แล้วเป็นไซล่าขึ้นเวลลง ลง ลงลุงลงไปนะครับ ใช่ป่ะเขาเล่นกันแค่นี้ใช่ไหมเน็ก
ใช่ครับ
ที่เหลือก็เอาเซนมาหมุนไม่ต้องโลละไอเอาสองบาทมาหมุน The Cool Strategist ไอ้นี่บอร์ดเลเจนด์นี่วะ
อ๋อไม่เล่นเป็นสไตล์จิตหรอผมเล่นเป็นคอเลคเตอร์อะตอนแรก
ไม่รู้ไปเล่นตามเว็บ
เล่นเป็นคอเลคเตอร์
เว็บมันเล่น Strategist อะ
ผมไม่ได้เปิดเลยพอดี
เอา damage ซิกไง นี่ดูกระสุน พิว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  พิวพิวพิว พิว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  ไอ้ปื้มอย่างเงียบดิเงียบกริบเลยนะ
กูกำลังจะที่หก
<laughs> พี่ที่สี่พี่ที่สี่ได้ขอที่สี่
เอออุ๊ยผมมีหนึ่งแต้มด้วยว่ะกูที่อะไรก็ได้
เอาเนี่ยบอกว่าจะขึ้น
ก็หนึ่งแต้มไปก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ยเทปอีกตัวพวกคุณว่าไงอ่ะ สองบาทไปหมุนครับ ก็เดี๋ยวสองบาทสามตัวเนี้ยเวฟให้ผมกลายเป็นเชนเลย
เวฟไหมเวฟปะ
เวฟเลยเวฟเลยมีโอกาสเจอปื้มนะครับมีโอกาสเจอเคนนวยออกเมนแบก แล้วก็เจอบอร์ดเลเจนดารี่เลเจนวาลัส
อ้าวไอ้น้อง
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แพ้ให้เดี๋ยวพี่แพ้ให้
เดี๋ยวโดน ชื่อสุด ยังไงน้องก็แพ้พี่
เบาๆเบาๆเลย เดี๋ยวพี่แพ้ใช่ปะ
ไงน้องก็แพ้พี่เฉย
ปื้มรอดปึ๊บเลือดแปดตายแล้วพี่เลือดยี่สิบหกลงมาเหลือประมาณสักสิบห้าอะไรประมาณนี้เดี๋ยวพี่แพ้ให้เลยนี่เลยฮะเห็นปะฟ้าบเดี๋ยวเลือดแปดตายปุ๊บตามแผนเลยปึ้มปั๊บเป็นไง เรียบร้อยเหี้ย ตามที่พี่พูดเลยปื้มแบบนี่ไงเป๊ะเป๊ะเลยปื้ม
กูไม่เป็นไรกูหนึ่งแต้ม
เนี่ยเลือดแปดตายด้วยปื้มเหมือนที่พี่พูดเมื่อกี้เลย
กูเลือกสิบสอง
มันเหมือนที่พี่พูดไหมพี่พูดว่าเดี๋ยวเลือดแปดตาย
หุบปาก
แล้วมัน
<laughs>
แล้วมันตายไหมเลือดแปดอ่ะพี่ขอถาม
เงียบดิ
ไม่มันตายไหมเลือดแปดอ่ะ
แต้มเหลือหนึ่งพี่เท่าไหร่ก็ได้ขอให้ nakama ได้แต้ม
เมื่อกี้มันเลือดแปดอ่ะมันตายไหม
ขอให้แค่ nakama ได้แต้มก็พอ
มันเลือดแปดอ่ะมันตายไหม
ขอให้ nakama ได้แต้มก็พอ
ผมต้อง cap อะไรวะเอ้ยผมได้คลิป The Crew แล้ววะเป็นไปได้ยังไงวะ
ไหนไหนแคปแคปตัวไหนแคปตัวไหน
cap มอไฟเดี๋ยวมอไฟมัน เอ้ยไอ้เอาไอ้ยาโอเคได้ละไอ้เหี้ยนี่ <laughs> มันเห็นไอคอนในควาย
ไอคอนสยามเหรอไกลขนาดนั้นยังเห็นอีกเหรอ
ไอคอนสีแดงๆมึงอะเมื่อกี้
อ๋อไม่ใช่ไอคอนสยามเหรอ
เวน เดี๋ยวเดี๋ยว cap cap ยานบินด้วย นี่ยานบินเท่ๆ
ไอเซนนาเขาเล่นกันเยอะจังอ่ะ
มัน buff มา เซนนาเมนทัวไง
เหรอ
เมนทัวหุ่นยนต์สามเซนนายาโอะ combo อะแต่ไม่ไหวเดอะคอ
ลองเล่นดิผมลองเล่นดิเซนาไป
ไอ้นี่มันไม่ไหวเดอะคอพี่วะ
คอทูเคอใช่ไหม
เดี๋ยวขอวอเยอะ
<laughs> คอรอ
นอ
สระอู
คอรออู
ครู
เออคอรออู
ไว รอบหน้าเล่นบ้างเถอะ
ไอ้นี่สามดาวสามตัวก็
เดอะคูนะ
ก็ top four ได้แล้วเหรอ
ก็ท็อปโฟร์ได้แล้วพี่
ใช่เหรอ
ใช่เอาง่ายๆนะตอนผมมอไฟตัวเดียวผมขึ้นเก้าได้อะ
ฮะ
โอ้โหวอลลีแบร์สองสไน
อยู่ซะสุดท้ายเลย
คุณดูวอลลีแบร์ฝั่งนู้นดี สอง sniper โฟกาด้า คุณทุบไอ้นี่ผมใหญ่เลย โมไพ โมไพเราตายเราจะกำลังจะตายกันหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชนะว่ะ
เพราะมันปัญญาอ่อนพี่เดอะคูอะ
ถึงว่าแรงสูงๆเขาแนะนำกัน แล้วเมื่อไหร่หมุนเป็นเชนให้กูวะเกียร์ กูรอนานแล้วเนี่ยผมน่าจะสู้บอร์ดเลเจนวารัตไม่ได้บอร์ดเดียววารัตเอาอะไรมาชาโดโคนแล้วก็คาเทนเต้รีซิตเนี่ยมันบอร์ดมันฮิตหมดทั้งบอร์ดแล้วอะ คอมนี่เห็นพี่จีน combo จันหน้าสามนะฮะเอามายื้อช่วย
บอก
นี่ผมใช้สาม
มอไฟก็อึดจ้าหน้าก็หลุบโล
ผมใช้สามตัวอย่างนั้น
ตัวอะไรไม่สามอ๋อเจ็ด
เอ้ยเอ้ยเชน
อ๋อเจ็ดยังไม่สามก็ที
เชนยังไม่สามเลย
เหลือทีเอฟด้วยพี่
อะไรนะ ที เอฟมันมีคนเล่นเหลือ
เหลือทีเอฟด้วย
ที เอฟ อะไรล่ะ
อ๋อโอเคโอเค
สัตว์ ผมเจอวารวยอะวารวยยืนยืนช่วยเป็นช่วยแล้วกัน ยืนช่องเป็นช่องนะครับเพราะว่ากันกระสุนวารัสมันแบบโดนหลายๆตัวพร้อมกัน
เดี๋ยวครูแปดสติคืออะไรวะนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวครูแปดสติคืออะไรอะ ผมยังมีแพ้บ้างนะ
มึงก็ตอบ มึงก็ตอบให้กูดิ
ไม่ผมยังมีแพ้บ้างผมไม่ชนะไม่ชนะไวหน่อย
แน่พี่แพ้แล้วเนี่ยมันสู้ไม่ได้สู้ได้จริงเหรอบอร์ดเลเจนด์วารัต โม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 เออมันต้องแพ้เออ
พี่ลองสามดาวทุกตัว
เลือดหนึ่งตายดิเลือดหนึ่งตายดิ
สี่ตัวก่อนสี่ตัว
เดี๋ยวนะสามดาวทุกตัวนี่คือ ที เอฟ สามดาวด้วยอะนะ
ไม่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 สี่ตัวสี่ตัวพูดผิด
อ๋อ โหถ้า ที เอฟ สามดาวกูใครจะใครจะแพ้ก็แพ้กูชนะ
ลงใครอีกตัวหนึ่งวะ
อุ้ยเอาแล้ว
ต้องบัฟ
ไม่คิดไม่คิดไม่ออกบอกไซล่า
อุ้ยนามาโซไฟเตอร์มันไอ้นี่แล้วชนะ หนึ่งครั้งแล้ว
ตั้งหนึ่งครั้งเลยนะ
อือหือ
อ่ะ โซผมที่สองได้อะถ้าโซเฟเตอร์แพ้เลเจนดารี่ก็ ก็ที่สองได้เลย
แพ้ยังไงก็แพ้
อย่าแพ้เขาเฮ้ยแต่ถ้าผมแพ้อันนี้ผมก็ไอ้นี่นี่หว่า ผมก็ที่สองเหมือนกัน
แล้วจะไปแพ้ได้ไงถามก่อน
โอ้ โห
ไปกดออกกดยอม
เหี้ยเกือบแพ้แต่เดี๋ยวขอเปลี่ยนผลไม้เทียบกัน
ทำทำทำคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิปก่อน ไอ้ถ่ายถ่ายปก
ถ่ายไปแล้วถ่ายมอไฟไง อย่าติ๊ก ที่ลูกอีช่างติ๊กอีสัตว์
ผมไม่ได้ติ๊กมันติ๊ก
ดูดิขนาดเทนยังไม่สามดาวอ่ะ ขนาดสามดาวแค่สามตัวนะ
มากูมีเทียบสองตัวได้มา
เชี่ย ติ๊กได้ปะ
ไม่ได้ เฮ้ยใครติ๊กเหี้ยอะไรวะไอสัตว์
กูไปติ๊กกระดานหนึ่งกูไปติ๊กกระดานหนึ่งกูไปติ๊กกระดานหนึ่ง
อ๋อ
ระวังไปยืนมันมันออทีเอฟมันเอาวาระ
ไอ้เหี้ยเริ่มฉุนแล้วไอ้สัตว์ติ๊กอยู่นั่นพอแล้ว ไอ้สัตว์ขำไอ้เหี้ยนี่ ปวดสุดตีน เหี้ยกระสุนอะไรดูไม่รู้เรื่องไปหมดเลยคนดูกระสุนเดอะคูกระสุนวารัส ออโต้ทีเอฟ เฮ้ยจีจีครับจีครับ
โอ้โห
และนี่ก็คือ
เลิกติ๊กนะ
The Crew นะครับที่โอ้ย บ้านมึงอยู่ไหนไอสัตว์
ลาดพร้าวสี่สิบสี่ ซอยพหลโยธิน
เหี้ยกูเริ่มไม่ไหวแล้ว
เออ เออไอ้ไอ้ใครที่มันเอาดราม่านามาไปทำนะแต่อย่าให้รู้
อะไร
ใช่ป่ะพูดถึงเรื่องนี้ป่ะ
Comps The Crew นะครับอันนี้เป็น The Crew แบบ
ไม่ใช่
cheating นะก็คือ สามดาวตัวเดียวให้เร็วที่สุดแล้วก็รีบขึ้นเจ็ดจริงมันต้องขึ้นแปดอะแต่ว่าผมเลือดไม่พอ ผมก็เลยขึ้นเจ็ดไป roll สามดาวสามตัวหลังจากสามสามตัวก็แทบจะไม่แพ้ใครเลย แพ้แค่ไอ legend วารัตไซล่าแล้วก็ฝากไว้นะครับ
ไอ้เหี้ยตึกนี้เมื่อไหร่จะสร้างเสร็จวะ
ฝากไว้นะครับเล่นเล่นเกมกับเพื่อนนะครับมิวออให้หมดนะครับ
อันอันนี้ลงคลิปด้วยเหรอ
ลงลงลงช่องยังไม่เคยมี
คอรออูนี่ขอเป็นรอลิงได้ป่ะแม่เป็นรอเรือได้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
คอรอลิงแล้วรอเรือกะลันคอรออูรอเรือกะลัน
คอเหรอ
เด็กคุณรู้
ทำไมทำ ทำไมเป็นรอลิงอ่ะ
ก็อยากอะอยากได้อย่างนั้นอะ
คอรออูไม่พี่เป็นคอจุดนะคอจุด
ได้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 เธอคอ
มิวออแล้วครับเหลือมิวใหม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สัตว์ ไหนไม่ใครพิมพ์เลย
ความฮามันความฮามันอยู่ตรงนี้
ลูกอีช่างติ๊กชื่อคลิป
Name is Brian. I'm twenty-four years old. I'm from Korea.